วันนี้จะมาไขประเด็นเบนซินกับดีเซลใครแรงกว่ากัน
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับจูเนอร์นะฮะวันนี้เป็นถูกคู่นะฮะเพราะว่าคันนี้สามร้อยกว่าม้าคันนี้ก็ประมาณสามร้อยกว่าม้าเป็นเสร็จสองคันเนี่ยหกร้อยกว่าม้าก็ตกตกประมาณสามถุงกว่านะฮะเอ้าโอ้โหมึงช้ามึงช้า
ไม่มันไกลอะมันไม่ได้ยินหรอก
อ๋อโอเคก็เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าเบนซินกับดีเซลเนี่ยม้าพอๆกันเนี่ย feel เนี่ยมันต่างกันแบบไหนอ่ะเดี๋ยวไปดูรถทีละคันก่อนดูคันนี้ก่อนเพราะว่าไอ้คัน MU-X เนี่ยอาจจะเห็นจนเบื่อแล้วเดี๋ยวแนะนำเจ้าของรถหน่อยดีกว่านนท์มาคันนี้รถนนนน
สวัสดีครับ
อ้าว <laughs> สวัสดีครับอย่างเดียวเหรอ
สวัสดีครับ ผมนนท์ครับ
มามาดูรถอ่ะงั้นเดี๋ยวกูสัมภาษณ์ดีกว่ามากูถือเองอ่ะอันนี้นนท์นะฮะก็เป็นเจ้าของร้าน
อ่าโอเค สวัสดีครับ
car care มอกรุงเทพนะฮะที่ไปเปิดแถวนั้นเพราะว่าหญิงเยอะจะได้นั่งดูหญิง
อ่า บ้านกูอยู่นั่น
<laughs> โอเคเดี๋ยวพามาดูรถคันนี้เพิ่งซื้อมาเพราะว่าก่อนหน้านี้โหเขาเล่นมามีเชฟเชฟในตำนานอันนั้นอันนั้นปล่อยผ่านไปแต่ล่าสุดงงกับแม่งมากออกอะไรนะ Civic เอฟ อี ออกมาแล้วมันมันแต่งสุดเลยนะแล้วมันถ่ายรูปไม่รู้บ้าอะไรถ่ายทุกวี่ทุกวันเห็นแล้วก็แบบเออมึงว่างเนอะอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่งเสร็จแบบกระแสยังไม่ทันหมดเลยแม่งขายขายขายปุ๊บยังไม่กี่วันอ่ะแม่งซื้อแล้วก็เลยงงว่าคิดอะไรอยู่แล้วซื้อมาเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อตัวธรรมดามาเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าอันนี้เขาเรียกนิสสันเขาเรียกอะไรวะมันฉายาอยู่
นิสสันเฟรดี้แซด
ไม่ใช่มันจะมีฉายไอ้รถรุ่นนี้อยู่อ่ะ
แซดสามสี่
ไม่ใช่ มันเป็นชื่อแบบกูนึกไม่ออก
อะไรของมึง
มันเป็นรถเอ่อเฮียอะไรวะ มันเป็นชื่อแบบ ไม่อันนี้ไม่ได้หมายถึงชื่อรุ่น
เออ
มันจะเป็นเหมือนที่คนเขาจำ
ชื่อเรียกอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ชื่อเรียกเว้ย
เหมือนเหมือนเหมือนสามดอเหมือนอะไรพวกเนี้ยเหรอชื่อประมาณนั้นเหรอ
มันจะเป็นอารมณ์เหมือนเป็นสปอร์ตอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นชื่อที่คนเขาเรียกแบบว่า ของนิสสันของอะไรแบบนี้
ช่างมันเถอะ
เออช่างมันเถอะ
เออกูว่าช่างมันเถอะ
ไอ้เหี้ยก็คันนี้มันเป็นสามสามเจ็ดศูนย์
ใช่
นิสสันมีอะไรบ้างบังดูไหม
เออเอาไล่ตั้งแต่ไหนไอ้
มีอะไรบ้างโนนะ
โอ้
รุ่น Z เหรอ
ถ้าเท่าที่กูรู้ก็มีกูรู้แค่
สกายไลน์
กูรู้แค่สามห้าศูนย์สามเจ็ดศูนย์แล้วก็พวก
ผมมันมีแค่สามร้อยมี
มีสองสี่ศูนย์อีก
มีสามใช่เหรอ
อีกเยอะเออมันมี
มีสองสี่ศูนย์
คืออันนั้นกูไม่รู้เลยไง
มันลึกลึกลึกกว่านี้
แต่เคยเคยเห็นนะแต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือทรงเนี้ยก็คือสามห้ากับสามเจ็ด
ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่คันนี้เป็นสามเจ็ดแต่ไม่ใช่สามเจ็ดธรรมดาเพราะตัวนี้เป็นตัวอะไรนะ
อืม สามเจ็ดใส่ไข่
ตัวตัวสี่สิบปีครับ
สี่สิบปีคืออะไรวะ
ตัวสี่สิบตัวสี่สิบปีอ่าตัว
ครบรอบ
ครบรอบสี่สิบปีนิสสันเหรอ
สี่สิบ สี่สิบ anniversary ครับมันจะเป็นเบรกแดงหน้าหลังภายในก็จะเป็นสีแดง
เดี๋ยวเคลียร์ประเด็นครบรอบก่อน
ตอน เออครบรอบสี่สิบปี
มันเป็นครบรอบของ Fairlady Z หรือเปล่า
อันนี้รายละเอียดลึกยังไม่ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
รายละเอียดลึกไม่รู้ ไม่รู้ว่ะแต่ที่รู้มัน
เพราะมันเป็น Fairlady Z ใช่ไหมสี่สิบปี
ใช่ใช่ใช่
Skyline ก็จะมีห้าสิบปีของ Skyline อีก
ใช่
แล้ว Fairlady Z เฮียนี่คืออะไร
มันคือรุ่นของมัน
อ๋อแสดงว่าเฉพาะไอไอเฮียเนี่ย
สามเจ็ดศูนย์สามห้าศูนย์สองสี่ศูนย์สามร้อย
แต่ไม่ใช่สามเจ็ดศูนย์สี่สิบปีแน่นอน
มันมีมีเยอะตัวธรรมดา
ไม่ใช่ไม่น่าไม่น่าใช่
ก็คงเป็น Z ไอ
ตัวนิสโม
Z เนี่ยสี่สิบปี
อ่าแซสี่สิบปี
ใช่
อ่าอะไรประมาณนั้นมากกว่าแต่เอาเอาอันดับแรกเลยมันบอกว่าเป็นเบรกอะไรนะถ้าตัวตัวพิเศษนี่คือจะเป็นเบรกแดง
อ่ามันเป็นเป็นเบรกเดิมโรงงาน
แต่ตอนที่กูเดินมากูเห็นเบรกแล้วกูกูทักคำแรกเลย
ทำไมไม่ใส่เบรกเลนบ้าง
เออทำไมเบรกมันดูแบบดู
ไม่ปกติใส่ทุกคันไงใส่เลสทุกคัน
เออ
อย่าว่าแต่พี่เลยผมลงมาผมก็ทักพี่ต้องเอเลแล้ว
ใช่ป่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยแต่พอพอมันบอกปุ๊บอ๋อมันเป็นเบรกสำหรับตัวนี้โดยตรงเลย
อืม
ก็เลยเสียดายเลยยังไม่เปลี่ยน
ใช่แล้วถ้าถ้าใส่ถ้าใส่เอเลสก็เขาก็ไม่รู้ไงเป็นตัวสี่สิบปี
อ๋อ
ใช่
และเอออีกอย่างหนึ่งก็ประหยัดงบไปด้วยแหละแต่นี่ล้อแท้นะเพิ่งจัดมาอ่าก่อนอันนี้เป็นล้อนี้มันสวยคนละแบบก็แล้วแต่ชอบ
ก็ดีไม่เสียตังค์ ใช่
อันนี้เพิ่งจัดมาวันนี้เลยปะ
สองวันที่แล้ว
สองวันแล้ว สี่ยี่แปดอ้าวมีรอยมีรอย
ตั้งมันเถอะ
นิดหน่อยของกูเยอะกว่านี้อีก
อืมใช่
แต่สีไม่ลอกนะ ทำไมสีมันใหม่ยังวะ สีเดิมปะเนี่ย
สีเดิมโรงงานมันมันล้อปีสิบสามไง
เหรอ
ปีใหม่กับพี่ป่ะ
ปีเดียวกันแหละปีเดียวกัน
เหรอ
แต่สีแม่งเข้มชิบหายเลยสวยด้วยสวยทุกล้อเลย ดูดิ
ฝั่งนู้นไม่ค่อยมีรอย
นี่ล้อนี่ก็เกือบแสนแล้วนะฮะ ไม่ใช่ว่าเกือบแสนหรอกมันแล้วแต่คนหาซื้อได้บางคนก็ซื้อเก้าหมื่นแสนหนึ่งแสนสองเออ
แล้วมันหาไม่ค่อยได้แล้วด้วย
อืม
ตอนกูซื้อมาก็โดนไปแสนหนึ่งแต่ว่าได้ยางไงอันนี้ไม่ได้ยางใช่ปะ
อืม
อ่า
อ่ะอันนี้คือภายนอกนะฮะก็เป็นเบรกเบรกไอ้สี่สิบปีอะไรเนี่ยแหละกันชนหน้านี้เดิมไหม
ไม่ครับ เปลี่ยนเป็น
เอ้า
part part อมิวรอบคัน
พาร์ทอะไรนะ
part เอมิว
เอมิวคนไม่เล่นก็ไม่รู้เลยนะ
เอมิวเอมิวเออใช่
อ่าใช่ part เอมิว
แต่เห็นมันลงเฟซไงว่าเปลี่ยนไอ้หน้าหลังนี่แหละก็เลยถาม
ใช่ใช่
ไอ้ท่อคู่นี้คู่มาอยู่แล้วหรือว่าเพิ่งเปลี่ยนเนี่ย
มันคู่มาคู่มาเขามีมาให้แล้วครับของ Akrapovic แต่ว่าเปลี่ยนใหม่
โหแพง
ให้เป็นของอามิวตรงรุ่น
แสดงว่าแพงอะเดี๋ยวท่อ
ไม่เท่าไหร่หรอก
เหรอ
ไม่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
ไม่ไม่กี่หมื่น
บอกไม่ได้หรอกดูตรงละ
โหขนาดขนาดตอนที่กูไปดูรถไอ้เนี่ย เอฟ ที แปดหกอะ
หลายบาท
ท่ออย่างเดียวแม่งไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดหมื่นท่อคู่อะ แสดงว่าไอ้นี่ก็ไม่ต่ำกว่าหกหมื่นนะขั้นต่ำมันต้องมีห้าหกหมื่นกูว่านะไม่รู้นะ
น่าจะน่าจะประมาณนั้น
คนไม่ได้เล่นอ่ะ ทะเบียนต้องเปลี่ยนแล้วสามเจ็ดศูนย์ป่ะ
เออต้องสามเจ็ดศูนย์
ต้องโดนนะ
เออเมียไม่ยอมครับ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เมียบอกเปลืองตังค์
เรียบร้อย
หลายตังค์อะเลย นี่คาร์บอน
แต่มันเป็นชุดของอามิวมันเลยทั้งหมดเลยมันจะเป็น part แบบตรงรุ่นของมัน
ก็คือเหมือนคล้ายๆ Nismo แบบนี้ก็คือ
อ่าถ้าเป็น Nismo มันก็จะมี part Nismo part Varis อะไรเงี้ย
แต่นี่คือเป็นเป็นแบรนด์ไออามิว
อามิวใช่อามิวก็คือเราจะเก็บอามิวทั้งคันใช่
รอบคันเลย ชิ้นข้างไอ้กาบข้างนี้ด้วยใช่ป่ะ
ให้มัน ใช่ทั้งหมดเลย ถ้าเป็น part Nismo มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งทั้งหมดเลย
อ๋อ อ่า
part Varis ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งทั้งหมด
อ๋อ
ใช่ อันนี้มันตรงเราก็จะเก็บให้มันครบของมัน
คนต้องเล่นเท่านั้นถึงรู้รถเดิมๆประมาณกี่ม้ารุ่นนี้
เคลมโรงงานนะครับมันอยู่ประมาณสามร้อย สามร้อยสามสิบสามแต่ว่าลงพื้นจริงน่าจะอยู่ประมาณสองร้อยปลายๆใช่
อ๋อ เฮ้ยเวลาเปิดกระจกลดลงนี่หว่าใช่ป่ะ
อะไรนะ
กระจกมันลดลง
เออใช่
นี่ไงลดลงมันลดลงเอง เหยียดแค่ เอาดูข้างในหน่อยไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เนี่ยภายในแดง
ภายในแดงนี่คือไปทำสีมาใช่ไหมเอาท้ายอา
ไทยอาร์ ไทยอาร์ไทยอาร์
ไอสัตว์น้ำมันฮอนด้าเฮ้ยผมตรงรุ่นปะเนี่ย
เฮ้ยผมแท้
ไอเย็ดเคดูดิ เรียบเรียบแต่แม่งมีอะไรวะ นะ แม่งเฟี้ยวว่ะ ดูเบาะดูเบาะนี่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  ของแท้นะครับ
มันปรับอุ่นได้นะปรับอุ่นให้ตูดร้อนอ่ะ
ปุ่มปุ่มปุ่ม
ปรับอุ่น
ครับบุญ
เอออุ่นไงเบาะอุ่นไง
อ๋อ
ต่างประเทศมัน
หนาวใช่
เหมือนพวงมาลัยอ่ะแสดงว่าพวงมาลัยก็ปรับได้ทั้งนั้นอ่ะ
ใช่เดี๋ยวดูมีโหมด snow ได้น้ำแข็งแต่ประเทศไทยมันไม่ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
บังไปเปิดฝั่งนู้นดิบังเอ้าเฮียนั่งได้สองคนเหรอวะ
ใช่
เออมันก็มีกรุ๊ปเว้ย
เย็ดเป็ด เครื่องก็อยู่ข้างหน้าทำไมมันไม่ทำให้นั่งได้สองคนวะไอ้สามสี่คนวะ ภายในก็ดูแบบ เฮ้ยแต่มันไม่โบราณเหมือนสามห้านะ
ใช่
อ่าใช่สามห้ามันจะลึกกว่าไง
นี่รถสิบสองปีอ่ะ
เคย อันนี้มันปีอะไรนนท์
สองพันสิบ
สองพันสิบอ่ะเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรล้ำเลยต่างประเทศสองพันสิบเท่ากับประมาณนี้ของประเทศไทยเลยนะ
นั่นแหละ
ไอ้
มีเอ็ก
ได้อยู่
เหี้ย
ปีอะไรมีเอ็กอ่ะ
<laughs> มีเว็บปีสิบห้า
<laughs> ได้เห็นเนาะ
ไอ้เหี้ย แสดงว่าตรงนี้ต้องเปลี่ยนจอเปลี่ยนอะไรได้แน่เลย
เออใช่
มันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่มันมีจอ มีจอจากโรงงานมามันจะมีสองตัวที่มีจอกับไม่มีจอ
แต่แม่งก็ถือว่ายังดูดีอยู่อะ แต่ถ้าเคยเห็นสามห้าในรูปแบบโอ้โหไอ้อันนี้ไม่มีแน่เลยของเดิมอะ
มีมาจากโรงงานอย่างนี้
แล้วรุ่นอื่นมีปะ
มีสามห้าศูนย์ก็มีสามเจ็ดศูนย์มีหมด
เหรออันนี้ดูดีว่ะ หน้าปงหน้าปัดดูดีดูดีหมดเลยว่ะ
เวลากลางคืนมืดก็คือไฟติดปกติเหมือนรถตัวใหม่ๆ
ระบบพวกนี้แม่งเพิ่งมีในบ้านเราเองนะ
เออใช่
ไอ้เฮียพวกนี้แม่งมีตั้งแต่ นี่สิบ
สิบสิบสองปีที่แล้ว
สิบสองปีที่แล้วอ่ะต่างต่างประเทศเขามีหมดแล้วอ่ะโหเย็ดเข้ เบาะไฟฟ้าหมด มีแค่เบรกมือที่ยังไอ้นี่อยู่
อืม
แต่อย่างว่ามันกี่ปีแล้วอ่ะใช่ปะล่ะ
ใช่
เฮียแต่เฟี้ยวอยู่อ่ะเดี๋ยวดูเครื่องหน่อยดีกว่าบังเปิดฝาโปร่งหน่อย
เปิดตรงไหนอะไม่รู้อะไม่เคยเปิด
เครื่องเสียงมีเครื่องเสียงด้วยนะของเดิมโรงงานเลยใช่ไหม
อ่าของบอสของบอสมันจะเป็น
บอส
โบ๊ท
ตัวสี่สิบปีเท่านั้นที่เป็นเครื่องเสียงนี้
เอาแล้วถ้าไม่ใช่อ่ะทั่วไปเหรอ
ไม่ใช่จะเป็นเครื่องเสียงธรรมดา
อ๋อ เฟี้ยวเฟี้ยวเคกลาง เปิดไงวะ โอเค
อย่าเปิดเยอะเดี๋ยวเจอถุงยาง
ใช้ด้วยเหรอปกติไม่ใช้เนี่ย เอาดูข้างหน้าดูข้างหน้า บางคนยังไม่รู้นะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง วี หก ไม่มีเทอร์โบนะ
เอ็น เอ
ทรงรถแม่งอย่างกับแบบว่า แบบว่ามันต้องแบบ จัดเต็มอ่ะ ผมเคยคิดนะผมอยากได้แต่ว่ามันมันไม่มีเทอร์โบผมก็เลยไม่เอา แล้วก็พอถึงเวลานี้ก็ไม่มีโอกาสได้เอาแล้วเพราะว่าเอาตังค์ไปทำอู่หมดแล้ว ก็ข้อเสียของเครื่องตัวนี้เลยนะฮะเวลาเปลี่ยนกรองมันต้องเสียตังค์สองแผ่นนะเพราะว่า นี่ไง มัน ต้องเปลี่ยนสองชิ้นอะ นี่เครื่องเดิมโรงงานไม่ได้แต่งอะไรเลยแต่ว่าเปลี่ยนเชื้อเพลิงเป็น อี ยี่สิบ
ใช่จูนใหม่
แล้วก็จูนจูน
เปลี่ยนพวกค้ำฝาเครื่องอะไรพวกเนี้ย
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อของเดิมไม่มีเหรอเฮ้ยของเดิมมันต้องมีป่ะมันเว้ามาให้แล้วอะ
มัน มันมีแต่มันไม่ใช่แบบนี้ธรรมดา
เป็นเหล็ก เป็นเหล็กธรรมดาก็ดูดีขึ้นนะพอมีคำพอคำว่า Nismo นี่แม่งก็แบบว่าก็
ใช่ครับมันก็เกือบ
แค่นิสโม่อะ
เฟียง แต่ไม่มีอะไรให้ดูเลยห้องเครื่อง
ไม่มีไม่มี ส่วนใหญ่ก็บางคนก็จะไปเปลี่ยนท่อกรองไง
ไอ้แผ่นกันความร้อนนี่เขาแกะป่าวะเนี่ย
แต่เราอยากเก็บความเดิมมันไว้
นี่จะได้ไม่ต้องเสียตังค์แล้วน่ะ
ใช่ถูกต้องเลย อันนั้นแหละประเด็นปัจจัยสำคัญ
ต้องไปเอาลงที่ทะเบียน เพราะทะเบียนมานี่จบเลยนะใช่ป่ะมันดูสุดอะ แต่ยังยังมีความคิดอยู่ในหัวว่ายังไงแม่งก็ไม่แรงหรอกมันจะแรงได้ไงก็มันไม่มีโบอะ
อุ้ย เอ็นเอ
แล้วทรง ทรงนี้มันต้องแบบมันต้องควรจะมีโบแล้วป่ะ
แต่มันวี
แล้ว
หก นะ
เออเข้าใจมัน วี หก อย่างนี้ต้องลองนั่งซะหน่อยเออไม่งั้นไม่รู้หรอก แต่ยังไงก็คิดว่าไม่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเห็นนนท์บอกว่าไปขึ้นไปจูนล่าสุดขึ้นไดโน่มันสามร้อยยี่สิบสี่ม้า
ใช่
ก็ไม่เคยนั่งเหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองนั่งดูหน่อยดีกว่าว่า
เฮ้ยจะเราจะบอกว่า เอ็น เอ มันก็ดึงไม่แพ้เทอร์โบอยู่นะ
แล้วแม่งขับสบายใจด้วยนะ
เอาหวดคู่กันเลยปะ
ฮะ
หวดคู่กันเลย
โอ้ยทีละคันดีกว่าทีละคันดีกว่า เดี๋ยวไปลองเลยดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าวิ่งวิ่งประมาณไหน ปิดไงวะเนี่ยเหี้ยแล้ว อ๋อ
เนี่ย
ไปน้องขับเลย ลงลงต้องไปขึ้นตรงนู้นว่าหรือว่าขึ้นได้เลย
เอาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยลงได้
ลงได้
แต่มึงไปไม่ได้
ใช่เดี๋ยวรอนี่แหละ
กู กูเอา GoPro ไปดีกว่าทั้งนั้นอะบอกลาใครคนทุกคนไปกับกูกูมีกล้องอยู่
ก็ได้บอกลาตัวนี้ไง
ต้องลามึงไม่ใช่ลานี้
<laughs> ลาผม
เดี๋ยวเราเจอกันนะบังเดี๋ยวกูไป test ก่อน
<laughs> โอเค
โอ้โหมันนั่งไงวะรถเนี่ย เหยียดแค่ โอ้โห ไปเดี๋ยวเขาด่าเอา เดินหน้าชนมิวเอ็กไม่เอานะ
เพิ่งจะเก็บสีเอง
เปิดจบปะ
ได้หมดเลย
จะได้ได้ยินเสียงเล้าๆหน่อยไง
ได้
ปิดแอร์ดีกว่ามั้ง ระบบแม่งเฟี้ยวว่ะดูดิ
เนี่ยพอมืดไฟหน้ามันก็ติด
ไม่น่าเชื่อรถแม่งเป็นสิบปี
เออ
แต่ข้างหลังถ้าแบบมีช่องนั่งเล็กๆได้แต่ไม่มีคนนั่งหรอกแต่หมายถึงว่าถ้ามันมีซะหน่อย
อ่าถ้ามันมีคูปอ่ะมันก็ดีมันเหมือนพวกอาร์สามห้าอะไรเงี้ย
เออแต่มันก็นั่งไม่ได้หรอกนั่งไม่สบายหรอก
เออแต่มันมีไว้ไงเผื่อมีเด็กมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออถ้าถ้าถ้าเป็นครอบครัวแต่ว่า อย่างว่า นอนไปเลยเนี่ยเด็กนอนได้ตรงเนี้ย หมายถึงเด็กนี่หมายถึงเด็กเด็กจริงๆนะไม่ใช่หมายถึงเด็กที่มึงแอบไว้อะไรแบบนี้นะ
เอ้ยไม่มี
<laughs> แหมมีประเด็นหรือเปล่าเราอะ โอ้เสียงแม่งได้ว่ะ ไม่เคยนั่งนะฮะอันนี้บอกตรงๆเลยว่าไม่เคยนั่ง อ้าวทำไมนี้ไม่ติดวะเนี่ย
ไม่ติดหลอด
ไอ้ที่โชคเชิกเดิมไหม
โช้คเปลี่ยนแล้วของบิดญี่ปุ่นสี่หมื่นกว่าบาท
มือสองเหรอหรือ
ของใหม่สี่หมื่นกว่า
เหรอ เอ้ยไม่มีที่จับว่ะเขาลืมทำป่าวะเนี่ย
ไม่มี เออนั่นเลย
ไอ้เหี้ย เสียงแม่งได้ว่ะ เฮ้ยเหมือนมีโบว่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่นะ
ดูตอน turn เกียร์นะ
โอ้ โอ้ ได้นะ
โอ้ดึงมันดึงดึงดึงแรงนะ มันมีเล่นดี
มัน มันไม่มีรอเลยอ่ะ
เออมันไปเลยมันแบบว่า feeling เราเคยขับรถเทอร์โบนะเราก็รู้อยู่ว่ารถเทอร์โบวิ่งไงในในภาพแรกคือ
เออ อ่า
เราก็ว่าเส้นมันไม่แรง
อ่า
แต่คือสำหรับเราพอเราได้ลองใช้อ่ะก็ถือว่ามันโอเคในระดับหนึ่งเลยอ่ะมัน
มันดึงคนละแบบถ้าโบถ้าโบเหมือนแบบมันจะ
ใช่ มันจะไปกระโชกโฮกฮากนิดนึงอันนี้จะไปแบบอืมไปแบบรถเรื่อยๆอ่ะ
เออ
แล้วยิ่งท้าย เอ็น เอ อ่ะมันยิ่งลึกยิ่งลึกไปเรื่อย
อืม ไหนลองกดให้อีกที
ๆอ่าได้นี่ชะลอเลยนี่ลองเล่นเล่นเกียร์ธรรมดาเมื่อกี้เล่นตัวดี
สมัยก่อนมีโยกธรรมดาเหรอ
นี่ไงเล่นไปเล่นชิปตรงนี้ไง
เย็ดแค่ ไอ้เหี้ยมาตั้งแต่ยุคไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ ว้าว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 โอ้โหไม่รู้จะจับตรงไหนเลยเฮ้ยได้อยู่นะ
ชอบตอน turn เกียร์เสียงแม่งเร้าที่ไหนเลย
ถ้าแม่งมีเสียงแบบปัดปัดเหมือนไอ้พวกไอ้นี่ด้วยจะเฟี้ยวเลย
มีเวลาเนี่ย แต่มันจะไม่ลั่นมาก
อ๋อ ไม่รถอะไรวะออดี้หรืออะไรที่มันสับเกียร์แล้วมันปึ๊ดปึ๊ด
อ๋อพวก บี เอ็ม พวก เอ็ม สอง เอ็ม สาม มันจะมีเสียงแบบแพ้แพ้อย่างนั้น
เออ อันนั้นมันเป็นเกียร์แบบไอ้นี่ป่ะ
ใช่
ดูโอคัทอะไรแม่งสักอย่างหนึ่งอะ
เออเออใช่ใช่
โอ้แต่นี่มันรถมันสิบกว่าปีแล้วนะไอ้เกียร์ได้ขนาดนี้แม่ง มันเหมือนรถเพิ่งออกนะ
เออมันก็รถมันก็ยังใหม่อยู่
คือดูภายนอกอะทรงแม่งทรงมันยัง มันไม่เชยอะเอาง่ายๆ
เออเออทันสมัยอยู่
โอ้ย ไอ้เหี้ยดึงเอาเรื่องอยู่อะขนาดขนาดช่วงล่างมันนิ่งนะต้องบอกก่อนนะครับถ้ารถที่ช่วงล่างนิ่งเนี่ย
เออ
เวลารถดึงจะไม่ค่อยรู้สึกหรอก
อ่าใช่ใช่
แต่เนี่ยช่วงล่างนิ่งแล้วเวลารถดึงยังรู้สึกว่ามันดึงไปเลยอะ
นี่วิ่งสองร้อยห้าสิบกว่าแบบนิ่งแบบ
โอ้โหแล้วแม่งสบายใจเลย
ใช่ใช่มันเหมือนกับพอเราความเร็วสองร้อยกว่าถ้าเราเป็นเมื่อก่อนนะเราเล่นกระบะกันนะวิ่งสองร้อยโอ้โหเสียงโวยวายแล้วแต่อันนี้คือมันเป็นอารมณ์ที่แบบสองร้อยที่แบบ
โอ้โห
เราไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรประมาณนั้นนะ
เหมือนขับร้อยกว่าเอาง่ายๆ feel feel รถพวกเนี้ยวิ่ง
เออ มันรู้สึกมันรู้สึกไม่เร็วไง
เออจริงๆถ้าถ้ามันเป็น feel แบบ อย่างว่า feel มันนิ่งอะรถมันนิ่งอะมันก็เลยขับสองร้อยกว่ากลายเป็นชิวๆไป
ใช่
ขับร้อยหนึ่งเหมือนขับอยู่หกสิบอะไรแบบเนี้ย ไม่เสียแล้ววะ ตกใจหมด
เนี่ยเนี่ยแกดีเวลา kick down เสียงแม่งอะ
มันตึงเรื่อยๆเลยนะ เฮ้ยแต่มันเป็นรถที่นั่งสบายว่ะ
เออมันมันดูเหมือนรถบ้าน คือเวลาใช้อ่ะด้วยกับเคยขับ มีอยู่คันหนึ่งมันช่วงล่างไม่ได้มันเวลาขับมันชอบขูดซุ้ม เรารู้สึกว่าไม่ค่อยชอบแซดแต่พอได้ลองรถที่แบบอ๋อรถแต่ละคันคือมันอยู่ที่ช่วงล่าง
อืม
อยู่ที่โช้คอยู่ที่เราจัดทรงอยู่ที่อะไรมันอ่ะ
อืม เออ
คือถึงจะรถมันจะปีเก่าก็จริงมันไม่ได้ว่าภาพแรกที่เราโหรถสิบกว่าปีมันคงไม่ไม่นิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออนี่มันมันอย่างกับรถใหม่เลยนะ
ใช่มันนิ่มขับสบาย
แล้ว feel นั่ง feel อะไรแม่งแบบว่า
แล้วดูจากภายนอกมันเตี้ยมากมันควรจะแข็งกระด้างไง
เออ ยังยังตอนแรกแกถ่ายอยู่เลยที่มันมันต้องไส้แตกอะดูทรงแล้วต้องไส้แตกอะแต่นี่แบบมันนั่งแล้วแบบนิ่งเลยนะ
เออ ใช่ ให้ดู feel นะอันนี้เกียร์ดี
ลองลากยาวๆหน่อย โอ้ยเฮีย เฮีย ลากจนรอมันเปลี่ยนแม่งเฟี้ยวว่ะคือเหมือน
ลากยังเจ็ดพันนะ
รอบเจ็ดพันกว่าเลยเหรอ
เจ็ดพันห้า
เจ็ดเค เอ็น เอ นะเนี่ย
เดิมเดิมมันหกพันนะเราไปจูนปลดเปิดเปิดมา
อ๋อปลดเปิดเปิดรอบได้แล้วก็ปลดความเร็วของเดิมล็อกเท่าไหร่
ใช่ หกพัน
ไม่ความเร็วอ่ะ
ล็อกร้อยแปดสิบอันนี้ปลดไปที่สองร้อยเก้าเก้า
อ๋อ โอ้โห หาถนนหาถนนขับยาก แต่หาได้
อืม มันจะ feel มันดึงมันก็ไม่แพ้เทอร์โบอยู่นะ
แต่แต่แต่ชอบตอนที่มันขับเนี่ยมันเหมือนรถใหม่เลย
เออแต่ช่วงล่าง
แล้วมันแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแข็งอะไรเลยนะ
ใช่ใช่นิ่มนิ่มนิ่มเลยแบบ
เฉยๆอ่ะ เออ
เราไม่
ไอ้ที่ใช่เหรอวะรถเป็นสิบปี รถวิ่งมากี่โล
รถวิ่งมาหกหมื่นตอนแรกได้มาห้าหมื่นกว่าเราวิ่งเที่ยวไง
ห้าหมื่นกว่าทำไมมันยังกิฟขนาดนี้เลยวะ
ช่วงล่างมันดูเหมือนรถบ้านปะ อารมณ์แบบรถบ้านเลยนะ
ไม่โค้งด้วยปกติรถบ้านเซ็ตยังมีอาการนะ
เนี่ย ใช่ใช่ ถ้าเล่นไปเล่นชิปแบบแม่งมันเล่นเล่นตัวเนี้ย
อืม
ใช่ แล้วกดดีกดดีเลย
ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยเบาเบาเบาอีเหี้ยเสียวไอ้สัตว์โอ้ย อุ้ยกลัวเกียร์พังว่ะมึงอย่าเล่นบ่อยนะ
ไม่ ไม่ไม่ก็คือเราเล่นแค่แบบมาลองเฉยจริงๆถ้าเรามีถ้าเรามี
เออ
oil เกียร์มันมันมันจะช่วยให้มันเกียร์ไม่ร้อน
เออมันก็ทนขึ้นไปอีก
ใช่ แต่ระบบ เอ็น เอ อ่ะมันเครื่องมันจะไม่ค่อยพังไม่เคยเห็น Z ที่แบบว่าเครื่องพังเลยเพราะว่ามันทำงานด้วยระบบดูดอากาศอ่ะไม่ใช่เทอร์โบอ่ะ
ไอ้ เออ กลัวเครื่องไม่พังหรอกกูเกียร์อย่างเดียวแหละตอนมึงถอนเสียงมันน่ากลัวเหลือเกินอ่ะ
เออ
เออเนี่ย เสียวอยู่จอข้างล่างว่าจะได้ไม่ต้องขี่ขึ้นไป
ไป
ไม่เอาเรื่องว่ะเฮีย ไม่นึกว่ามันจะวิ่งได้ขนาดนี้นะ
เออแต่เร็วนะแรงนะ
มันเซ็ตโบได้วะ
เซ็ตได้มันมีเซ็ตโบก็ได้
มันแสดงว่ามันมีชุดคิดเลยเนี่ย
ชุดคิดของมันจะเป็น supercharge
อ๋อ
แต่คือเราเอามาใช้งานอ่ะมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น
โอ้ยแค่นี้ก็เหลือๆแล้วไอ้เหี้ยสามร้อยกว่าม้าจะไปวิ่งที่ไหน
โอ้นี่ก็แรง
เอ็น เอ นะ
ใช่
เฟียวเฟียว โอ้ย ไปยังเนี่ย ว่า MU-X กูแรงกว่าเดี๋ยว
เออผมว่านะ
เดี๋ยวดูสีหน้ามันเลยดูสีหน้ามัน เฮ้ยแต่มันก็แรงคนละแบบคืออันนู้นเหมือนมันได้ท้ายแต่ว่า MU-X
มันยาวๆอ่ะ
เดี๋ยวลองรู้ไม่รู้อันนี้ยังไม่ได้จูน เดี๋ยวพาไปลองก่อน
ก็เหมือนเหมือนเหมือนที่พี่
ไอ้ใหม่เหรอ
พี่ใหม่มานั่งมีไง
เดี๋ยวพานนท์ไปลองนั่ง MU-X หน่อย
เดี๋ยวไปลอง MU-X
MU-X ก็ประมาณสามร้อยม้า แต่ว่าไม่รีวิวหรอกเพราะว่า ถ้าคนที่ติดตามจะรู้อยู่แล้วไปหาดูคลิปเก่าๆเอา
เฮ้ยมันจะสู้ Z ได้เหรอ
อ้าวเดี๋ยวก็รู้ แต่แม่งแรงคนละแบบว่ะจำแต่
เออมันมันคนละ feeling รถ เอ็นเอ
แต่แต่ตอนนี้ feel Z ยังอยู่ในหัวอยู่นะเดี๋ยวรอดู MU-X ว่าอารมณ์ประมาณไหนรถครอบครัว
อ่า
ที่ต้องเอา MU-X มาแต่งเพราะว่ามีลูกแล้วไงใช่ปะล่ะเดี๋ยวเองมีเองก็
อ่า
พ่วง Z ข้างหลังอ่ะ
พวกเฉย
ใส่ ใส่ตัวพ่วงแล้วให้ลูกนอนในรถบ้านอยู่ข้างหลังไง
มีลูกแล้วถ้ามีเมียเพิ่มอ่ะทำไง
เล่นเองซะด้วย
เล่นเองนะมึงเล่นเองเลยนะ
แรงว่ะ
ยัง
อ๋อ
แหม แหมมีของเล่นไว้ช่วงนี้
มันต้องวิ่งออกคู่ Z แล้วอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะดราม่ากูเอา
จำจำ feel จำ feeling กันนู้นได้ปะจริงๆมึงต้องน่าลองขับคันนู้น มันจะมันจะรู้จังหวะ
โอ้ยแค่นั่งแค่นั่งก็รู้แล้ว มันอันนี้มันจะไม่ดึงเหมือนอันนู้นนะอันนู้นมันดึงทีเดียวเว้ยอ่ะเดี๋ยวดูเนี่ย
เย้เท่ไอสัตว์ยูเทิร์น
ไม่ได้เสียรถแรงนะไอ้เหี้ยรถแม่งกลับรถไอ้สัตว์
ไม่ว่ะอันนู้นอันนู้นมันดึงหนักกว่าใช่ปะ
อ่า
อันนี้มันแบบมันก็แรงนะ อ๋อมีมีเปลี่ยนโหมดด้วยเหรอนะ
เป็นโหมดเมื่อกี้โหมดหนึ่ง
โอ้มีโหมดด้วยมีโหมดด้วยนะ
หมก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 
ไงให้ลองให้ลองก่อน
คือแบบว่า รถไม่แรงหรอกแต่แบบว่ามีโหมดเยอะเลยก่อน
ลองลองไม่ได้จอ
มีของเล่นมีของเล่น
ของเล่นโคตรเยอะอ่ะ
หรือว่าอันนู้นมันได้เสียงเร้าใจหรือเปล่า
เออเอา
อันนี้ท่อมันเงียบนะเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบให้ดูอีกทีนึงอ่ะดู
เฮ้ย เอาเรื่อง
เป็นไง
ก็แรงอยู่นะ
ว่าแรงกว่าแฟน
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงยังไม่เคยนั่งมึงไม่รู้หรอกกูกูไปนั่งแล้วกูนั่งคันนี้กูรู้สึกคันนี้เฉยๆไปแล้วนะ
อ่า
เอาจริง
อันนี้ถ้า feel ถ้า feel คนขับก็จะรู้อยู่
เอามึงนั่งมึงมึงยังว่ามีเวกแรงถูกป่ะ
เออ
แต่เมื่อกี้กูเพิ่งไปนั่งคันนู้นมากูว่าคันนู้น
ไม่ตอนที่ตอนนั่งอะพี่ไม่ได้กดเต็มเต็มพอเวลาลองมานั่งเมื่อกี้
ไม่ได้กดเต็ม
คราวนี้เราเปิดท่อนะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ paddle shift บ้าง
นี่มีระบบใบพัด
ไฟฟ้าไฟฟ้า
ไม่ได้เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงปิดเปิดตรงไหนเนี่ย
รีโมทนี่ไง
โอ้โห
มีรีโมทมีรีโมท
กดป่ะ
เดี๋ยวมึงขิงไง
ของเล่นเยอะของเล่นเยอะ
เอาเอาเอาของเล่นท่วมเลย
แต่ถามว่ากล้าแช่ต่างจังหวัดไหมก็กลัวอยู่นะเพราะว่ามันมีเทอร์โบใช่ป่ะเราใช้
อ่า
boost เยอะแต่นู้นน่ะชิวๆ พร้อมไหม
อ๋อมีเสียงแล้วมันเนี่ย
มีเสียงนะ
มันมันดูรถแรงขึ้นมานะ
มันได้ feel มันได้ feel แล้วสับเกียร์ได้ด้วยไงแล้วเนี่ยเล่นเกียร์นี่เชนเชนมาที่มึงทำเลย
เออเออ เออ
เน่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 เป็นไง
เกียร์ไอ้เกียร์เอาเกียร์ลงอีกเกียร์หนึ่ง
พอแล้วพังอีก ได้อยู่นะไม่เว้นไม่มาเนี่ย
อ๋อ เอาเรื่อง
แต่ถ้าเอาตรงๆถ้าถามความรู้สึกกูนะ กูว่าแซดยังแรงกว่า
เออความรู้สึกความรู้สึกกูว่าแรงกว่านะไม่ได้อวยนะ
เออ มัน เอออันนี้อันนี้อันนี้เอาจริง
มัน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 คนละ feel คือทั้งที่ว่าเราเข้าใจนะถ้าอย่างเมื่อก่อนอะ Vios หรืออะไรพวกเนี้ยที่มันเป็น เอ็น เอ อะเราจะรู้สึกว่ารถพวกเนี้ยมันจะค่อยๆแบบ
มันเออ ใช่ใช่แต่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันดึงแบบมัน
อืด
มึงต้องเข้าใจบางมันมันเป็นอย่างเงี้ยมันปื๊ดแล้วแล้วแล้วมันแล้วมันขึ้นเชิดอยู่อย่างนี้เลยมันท้ายไม่ห้อยไม่เลยนะ
มันดึง แล้วจังหวะ kick down อ่ะรถมันจะแบบเหมือนเหมือนเหมือนรถจะแบบ
จะมีแค่
slow slow ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ชุด
อ๋อ แซดแซดมันเป็นเครื่อง
อะไรเงี้ย
วี หกเครื่องท้องใช่ไหมไม่ใช่เครื่องรอบ
ใช่ใช่มันเป็น วี หก ใช่ใช่
ปิดเสียงเข้าก่อน ไม่แต่ยังยังไงก็รู้สึกว่า
มันคนละ feel ดีกว่าใช้คำว่าคนละ feel
แต่ถ้าเอาตรงๆสามร้อยกว่าม้าเนี่ยสู้สู้ เอ็น เอ ไม่ได้สู้สู้
วี หก ไม่ได้
สู้ วี หก ไม่ได้
อ่ามันเป็น เอ็น เอ แต่มันเป็น วี หก นะ
แต่นี่มันสี่เมตร มีเทอร์โบ แล้วมัน วี หก
อันนั้นมันหกสูบ
อ่านั่นแหละ
อ่า
อันนี้มันสี่สูบไอ้นู้นไม่มีโบอันนี้มีโบ มันมีข้อดีข้อเสียสลับกันแล้วนั่นมันเบนซินใช้รอบนี่มันดีเซลไม่ได้ใช้รอบถูกป่ะ
อ่า อันนู้นจะแดกน้ำมันหน่อย
โอ้โหแต่ซดน่าดูเมื่อกี้เมื่อกี้เหยียบไปเมื่อกี้น่าจะหมดไม่ต่ำกว่าสามร้อย
แดกแดกจริง เพราะว่าปกติขับ Honda ไปพัทยานะก็ปกติพันหนึ่งพันห้าก็สุดแล้ว
อันนี้ละเท่าไหร่
อ่า
อันนี้ไปกลับประมาณสองพันห้าถึงสามพัน
อุ้ย
นี่ได้เรื่อง
ใช่ใช่แดกแดกมาก
ไอ้เหี้ยเท่าตัวเลยเหรอวะน่ะ
ใช่แล้วยิ่งถ้าเราซัดนะโอ้โหแบบเอาเรื่องเลยอะ
รู้เรื่องเลย ก็สรุปนะฮะ ผมสรุปให้ตรงนี้เลยถ้าจะเอา ถ้าจะเอาดีเซลมาเทียบกับเบนซินอะ ม้าต้องเยอะกว่าขั้นต่ำห้าสิบตัว ถูกป่ะ
อืม ใช่
อ่าถ้าถ้าอย่างอย่างอย่างสมมติถ้าสมมติอย่างไอ้นี่สามร้อยยี่สิบ
ใน วี หก นะ
อ่าสมมตินะสมมติถ้ารถเบนซินสามร้อยยี่สิบดีเซลถ้าจะมาเทียบให้สูสีกันต้องสามเจ็ด
ก็ต้องเครื่องซิ่งแล้วมั้ง
ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าอ่ะอย่าง
ไม่เพราะว่าตอนยังไม่ยังไม่นั่งไงยังไม่รู้ยังไม่รู้ feel
มึงยังไม่ได้นั่งไงแต่อ ย่างสมมติอ่ะสมมติคันนี้เป็นคันนี้เป็นแจ๊สเทอร์โบสองร้อยม้า
อ่า
ถ้ามึงจะเทียบกับดีเซลมึงต้องมึงต้องมากกว่าสองร้อยม้าห้าสิบตัวขึ้นไป ถึงจะรู้สึกว่าแรงกว่าไม่งั้นมึงจะเฉยเฉย
สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบสองร้อยสามร้อย
เออถ้ามึงเอาดีเซลสองร้อยม้ามาเทียบกับสองร้อยม้าไม่ได้
เนี่ยเพราะเพราะถ้าถ้าลงคันนี้แล้วขึ้นคันนี้อ่ะมันจะรู้รู้รู้อารมณ์เลยอารมณ์อารมณ์มันต่าง
เออชัดเลย ชัดเลยเดี๋ยวมึงไปดูในคลิปมึงรู้เองโอเคนะฮะก็ ฝากไว้ด้วยว่าจริงๆอ่ะผมไม่แนะนำให้เอามาเทียบกันเลยเพราะว่ารถซิ่งด้วยกันไม่ต้องแบ่งแยกหรอกแต่ว่าถ้าจะเอามาขิงกันจริงๆอ่ะขิงไม่ได้หรอกมันมันมันคนละแบบอ้าวถ้ากูจะขิงนะสมมติกูขับ
เออมาคนละเรื่อง
MU-X กูจะขิงมันไอสัตว์กูนั่งได้หลายคนนะกูเจ็ดคนนะ
อ่า
อารมณ์ประมาณนี้ถูกป่ะนี่กูรูดได้เลยนะเนี่ย
เออไม่ต้องชะลอด้วย
ลูกระนงลูกระนาด
กูขิงกลับเปล่ารถกูนั่งได้สองคนนะ
<laughs> คือมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนี่ยอย่างอย่างนนท์บอกว่าขับไปบางแสนสองพันกว่า ก็นะถ้าถ้าคันนี้ขับไปบางแสนก็ไม่ถึงพัน
มาไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพันแน่นอนเหลือๆซึ่งทั้งๆที่รถหนักกว่าซึ่งมันแตกต่างกันนะก็แนะนำว่า อย่าไปขิงกันเลยเอาเป็นว่าเป็นความรู้ดีกว่าว่า รถมันก็ เอาไว้ใช้งานอะนะก็เลือกเลือกใช้ตามเขาเรียกว่าอะไร
ความเหมาะสม
เอออย่าตามกระแสมากเอาตามความเหมาะสมว่า โอเคเราคิดแล้วว่าครอบครัวเรามีแค่เนี้ย เราเราเราใช้งานกี่คนอันดับแรกเลยที่ครอบครัวมีกี่คน
อ่า
ถ้าอย่างสมมติไอ้นนท์มีที่บ้านเนี่ยสมมติหกคนอย่างเงี้ยมันจะซื้อรุ่นนี้ไหมก็คงไม่หรือซื้อรุ่นนี้แต่ว่ามีอ่ามีหลายคันเพื่อเอาคันอื่นไปเที่ยวคันนี้ก็ขับใช้งานอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาเลือกรุ่นที่มันขับใช้งานทุกวันได้ไม่ได้แบบว่า
มีหลายคัน อ่ามีหลายคัน
มันจะมีบางรุ่นที่แบบซิ่งจ๋าเลยแต่ขับใช้งานลำบากก็เท่ากับว่า
ใช่ อันนี้ feeling ตอนนั่งมันก็ปกติเหมือนรถบ้านเลยนะ
เออเดี๋ยวไป
ใช่
ถ้าใครยังไม่ถ้าใครกองมาดูนี้ก็ย้อนไปดูเอาแล้วกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยว่า MU-X ก็ ก็ยังสู้ไม่ได้ <laughs> แต่ว่าก็แรงอยู่ก็แรงอยู่โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ
เออ